โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า แปล <laughs> เป็นไทยก็คือเกมช่วยเหลือประธานาธิบดีนั่นเอง ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว <laughs> ผมเพิ่งเห็นไงว่าเอ้ยเกมนี้แม่งน่าเล่นว่ะ น่าเล่นตรงที่มันไร้สาระดีอะ บอกเลยเกมไร้สาระนี่ของถนัดผมเลย มันคือของถนัดของผมเลย ว่าแต่มันเล่นยังไงวะ แล้วนี่หน้าอะไรนะ <laughs> อะไรเนี่ยเอ้ยโอ้ยหน้าตานี่เอ้ย นี่มัน <laughs> เราจะไปยุ่งเลยดีกว่านะฮะไปแล้วมันไปยังไงวะ แล้วมันไปไงอะ เดี๋ยวนะ ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันเดี๋ยวนะ นี่อะไรวะ ข่าวเหรอ อ้าว อันนี้คือเขาแถลงข่าวใช่ไหมเดี๋ยวขอมาครับแป๊บนึง อ๋อนี่ slow motion อ่ะ เอา <laughs> เดี๋ยว ขอร้องก่อน ยังงงๆอยู่ยังงงๆอยู่ กด shift เป็นการเดิน กดคลิกขวาเป็น slow กดซ้ายเป็นการนี่ฮุก โอเคเอาใหม่ครับ เอานะท่านประธานาธิบดีท่านไม่ต้องห่วงผมจะช่วยท่านเองเอา เฮ้ยได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย รอดว่ะ ได้ว่ะเฮ้ย นี่ท่าน <laughs> นั่นหน้าอะไรไปเรียกกันแล้ว <laughs> เอาใหม่ท่านประธานาธิบดีท่านผมจะช่วยท่านเองแน่ๆรอดแล้ว รอดแล้วอุ้ยเป็นไงล่ะไม่โดนครับไม่โดนครับ โอ้โหแล้วมันอะไรเนี่ยเป็นตัวอ่อนปวกเปียก ดูท่านหน้าประธานาธิบดี <laughs> หน้าตาเคียบมาก <laughs> โวยวายอะไรกันฮะโวยวายอะไรกัน ฮะ ผมว่านะครับเราเปลี่ยนชื่อดีกว่าประธานาธิบดีมันรู้สึกเรียกยากเอาเป็นท่านนายกดีกว่า ท่านนายกตู่ <laughs> ผมจะช่วยท่านเองครับ ท่านนายก ผมจะช่วยท่านเองเอาไม่ถึงท่านเอา ท่านเหลือ <laughs> ท่านเหลือแต่หัว ท่าน ครับ โอ้โหแม่งเหลือแต่หัวว่ะคราวนี้แหละผมจะช่วยท่านเองไม่ต้องห่วงแม่งอีล็อกเดิมเลยเอา ตีลังกาแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยวิกหลุด กูก็ slow แล้วเนี่ยนี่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 เฮ้ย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 เลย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  ไอ้สัสท่านครับผมไม่ห่วงท่านนายกตู่ ผมช่วยท่านได้แน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่ไงนี่ไงเอา <laughs> นี่ไงนี่ไงเอา <laughs> แล้วมึงไม่ลวงเรา เดี๋ยวเราต้องวางแผนก่อน นี่ต้องเล็งมาข้างหน้านิดนึงวิถีนี่ดูวิถีโอ้โหอย่างเท่ไอสัตว์ไม่โดนเลย โอ้โหอีหลอกเดิมกระเด็น หัวร้อนมากแล้วหัวร้อนมากเลยเกมนี้หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนถึงเถอะถึงเถอะท่านสุดยอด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 กล้วยทอด2ถุงรอดกับท่านท่านรอดนะครับ โอ้ท่านนายกตู่ ดูสีหน้าท่านดิ ก็ยังขาหน้าเหมือนเดิม ตบไข่เลย เดี๋ยวตบไข่กัน เดี๋ยวโอ้ว้าวโอ้เย่ มึงทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยโอ้โอ้ไปจัดโอ้โอ้อิตาโอคิมุจิ